เคสนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นการวางแผนที่จะเป็นเจ้าสาวล่วงหน้ามากๆ ปัญหาเดิมคือมีปัญหาขอบปากคล้ำนะคะแล้วก็ด้านในเป็นสีขาว น้องเจอส้มจาก Chat จี พี ที ต้องบอกเลยว่าเขาคุยกับเพื่อน แล้วเพื่อนก็บอกว่ารู้จักอาจารย์ส้มแต่มาหา contact ส้มไม่ได้ ก็ไป search หาใน Chat จี พี ที นะคะ แล้วก็มาเจอส้มดูข้อมูลอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ตัดสินใจจองทีนี้หลังจากสักไปอะค่ะ ก็เจอปัญหาว่าขอบปากมันขึ้นคล้ำมากๆ แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าขอบปากน้องอะมันมาคล้ำอยู่แล้ว นี่คือผลลัพธ์หลังการสักปากไป น้องทำเทคนิค keyword lip ปัญหาที่เราจะต้องเจอคือเมลานินของพื้นสีปากแต่ละคนนะมันมาไม่เท่ากัน ผลลัพธ์หลังการทำสองเดือนค่ะ สีปากจะค่อยๆ นุ่มนิ่มขึ้น แล้วก็สว่างสดใสใกล้เคียงกันมากยิ่งขึ้น
ค่ะเอ่อพอลอกอะปัญหาของหนูอะคือขอบปากมันจะคล้ำทีเนี้ยพอประมาณวันที่ห้าหรือวันที่หกเนี้ยค่ะมันก็ยังอยู่เนี้ยก็เลยทักไปถามไลน์ไปถามอาจารย์ว่าเออมันจะมันจะแบบว่า
อืม อ่า อ่า หายไหม
ใช่มันจะใสขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
พอรู้สึกว่าขอบปากคล้ำคล้ำขึ้นสีเข้มขึ้นอ่า
ใช่ถูกต้องผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยก็คือใสขึ้นดีขึ้นมากแค่แบบต้องใจเย็นจริงๆต้องใจเย็นกับเขาจริงๆใช่
อ่า อ่า อ่าต้องใจเย็นกับเขาจริงๆตามที่อาจารย์บอกจริง
ใช่ค่ะโอ้โหเปลี่ยนชีวิตเลยดีมากๆเพราะว่าตอนตื่นมาก็สวยทำอะไรก็สวยแบบว่าหันหันหน้าไปหาผู้ชายก็สวยค่ะ
ๆอ่า อ่าแล้วตอนแรก
แม้จะนอนอยู่ข้างกันก็ตาม
อ่าแล้วตอนแรกแฟนน่ะก็บอกห้าม
<laughs> ใช่แฟนบอกว่าไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยก็สวยอยู่แล้วจะไปทำทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะแต่
อ่า แล้วปรากฏว่าพอทำเสร็จ
เขาก็บอกว่าเอ้ยมันต่างจริงมันสวยขึ้นจริง
อืมสวยขึ้นจริงๆค่ะสวยมาก
ใช่ค่ะ